สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมนะครับผมวันนี้ติดตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผมกับ L50 ตู้แอร์นะครับติดตั้งชุดเทอร์โบนะครับ ก็คันนี้จะใช้เป็นเทอร์โบยกคันเร่งหอนนะครับเสียงจะไม่ดุดันนะครับผม เสียงจะออกแนวนุ่มๆนะครับผม ก็อยู่ที่ลูกค้าสั่งเลยนะครับ คอท่อนี้ก็จะออกข้างเหมือนเดิมนะครับผม ก็สำหรับตู้แอร์นะครับผมก็ใช้ดีนะครับผม เย็นดีนะครับผมแต่ว่าเรื่องน้ำหนักแล้วก็มี weight ด้วยนะครับและกำลังรถที่มันตกลงไปนะครับผม ก็เอาเป็นว่า ถ้าใครอยากแรงเพิ่มอยากขับสนุกนะครับผมใน รถที่หนักขึ้นนะครับก็แนะนำเรื่องการติดตั้งเทอร์โบเพิ่มนะครับผม ครับชมงานดันกันเลยนะครับผม ครับผม ก็สเปคนี้ก็ ยอดนิยมนะครับผมอันดับหนึ่งเมื่อยุค 5 ปีนะครับผม5 ปีที่ผ่านมา ก็ยุคนี้ก็ยังนิยมอยู่แต่ลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบแนวเสียงที่ดุดัน นี่ครับผม เสียงเราก็ดุดันเหมือนกันนะครับผมเป็นโบ VGS หรือโบยกคันเร่งหอนนะครับผม ครับเสียงนุ่มๆนะครับผม ก็ช่วยในเรื่องที่ว่ารถกำลังไม่ดีนะครับผม เป็นไงครับเรื่องเสียงก็ประมาณนี้นะครับผมเราต้องหักลบบวกลบกับเรื่องเสียงนะครับผม ใครที่ชอบแนวนุ่มๆนะครับผม ทำงานต่างบ้านนะครับผมไม่ลั่นมากนะครับผมแนะนำเลยครับสเปคนี้นะครับ จบแน่นอนนะครับแต่สำหรับใครที่ชอบแนวเสียงที่มันออกดุดันยังไงก็ต้องโขงซิ่งอยู่แล้วนะครับผม มันปฏิเสธเรื่องตรงนั้นไม่ได้นะครับผม รีวิวประมาณนี้นะครับผมหากลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานส่งหรืองานติดตั้งนะครับสำหรับงานติดตั้งนี่ก็จะช้านิดหนึ่งนะครับเพราะว่านานๆออกทีนะครับผมใครที่พอเป็นช่างหรือรถที่ใส่สปริงอยู่แล้วก็เอาไปติดตั้งเองได้นะครับผม ไม่ได้ยากนะครับเราจะมีแนะนำทุกขั้นตอนนะครับ เสียงนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับขอบคุณครับผม